ที่นี่บึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬตั้งอยู่ติดริมแม่น้ำโขง โอบล้อมด้วยขุนเขาและธรรมชาติที่สวยงาม มีอากาศที่เย็นสบาย เหมาะกับการมาท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปี ที่นี่เป็นดินแดนแห่งวัฒนธรรมลุ่มน้ำโขง ที่ยังคงความเชื่อความศรัทธาเรื่องพญานาค สัตว์มงคลตามตำนานพุทธศาสนา ผู้นำพาความสมบูรณ์สู่ผืนน้ำและผืนดิน ต่อยอดสู่งานศิลป์แนวสร้างสรรค์ เกิดเป็นนากี้ ของที่ระลึกประจำจังหวัดบึงกาฬที่มีทั้งตุ๊กตาของตกแต่งบ้านและกระปุกออมสินสุดน่ารัก สวัสดีครับ ผมนากี้ นาคน้อยบึงกาฬ พญานาคที่คิ้วที่สุดใน3โลก ที่บึงกาฬยังมีงานฝีมือที่ขึ้นชื่ออีกหลายอย่าง เช่น ผ้าขาวม้าทอมือ ลวดลายประณีต ใช้ประโยชน์ได้สารพัด ดัดแปลงเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ก็หลากหลาย หรือจะเป็นผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่ ย้อมสีธรรมชาติ หมักโคลนนาคี ไม่ใช้สีเคมีในการย้อม ทำให้เนื้อผ้านุ่มน่าสัมผัส นำไปเป็นของฝากใครก็ถูกใจแน่นอน หรือจะเลือกเป็นกระติบข้าวเหนียวสำหรับใส่ข้าวเหนียวร้อนๆ สานจากต้นคล้า จัดทรงเข้ารูปเป็นอย่างดี หนึ่งในอัตลักษณ์ภาคอีสาน เหมาะเป็นของฝากของที่ระลึกยามเมื่อนึกถึงบึงกาฬ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องอาหารการกิน ที่บึงกาฬก็ไม่แพ้จังหวัดไหนๆ ตัวอย่างเช่น สับปะรดบึงกาฬพันธุ์ปัตตะเวีย ที่ปลูกและเติบโตในพื้นดินระหว่างภูเขาใหญ่สองฝั่งโขง ทำให้กลิ่นและรสชาติเฉพาะตัว นำมาแปรรูปเป็นคุกกี้สอดไส้สับปะรดที่รสชาติแสนละมุน หรือเมนูอื่นๆ ก็อร่อยลงตัว รับรองใครได้ชิมเป็นต้องติดใจทุกราย หรือจะเป็นขนมหวานข้าวเม่าแปรรูป เมนูโบราณที่สืบทอดกันมาจากบรรพบุรุษ ในการนำเอาข้าวเหนียว ซึ่งเป็นอาหารหลักของชาวอีสาน มาแปรรูปเป็นขนมหวานทานเล่น เกิดเป็นข้าวเม่าแปรรูปรสชาติต่างๆ ให้ลิ้มลอง อิ่มอร่อยในแบบบึงกาฬให้ครบสูตร ต้องไม่พลาดเมนูปลาแม่น้ำโขง ที่มีให้เลือกชิมหลากหลายเมนูตามชอบใจ หรือจะลองซั่วไก่ เมนูท้องถิ่นชาวภูไท ก็อร่อยเด็ด แซ่บหลายไม่รู้ลืม ตบท้ายด้วยขนมหวาน ขนมใบปาน หรือกะละแมเวียดนาม ที่ยังหาทานได้ที่บึงกาฬที่เดียว จะแวะมาชิม มาช็อป หรือมาชิล มาที่บึงกาฬที่เดียวก็พร้อมจบ อย่าลืมหาเวลาว่างมาทักทายนากี้ที่บึงกาฬบ้างนะครับทุกคน มาบึงกาฬอย่าลืมแวะมาช็อป ชิม เที่ยวกันนะครับ